สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ทริปวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ กาวนะครับวันนี้เป็นกาว ครั้งนี้เป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับ สองตันนะครับขนาด สี่สิบ กรัมนะครับขนาด สี่สิบ กรัมนะครับอัลติโก้นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาแพ็คละ แปดสิบเก้า บาทนะครับแปดสิบเก้า บาทนะครับค่าจัดส่ง สี่สิบห้า บาทนะครับตัวนี้ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นกาวสองตันนะครับผมขนาด สี่สิบ กรัมนะครับขนาด สี่สิบ กรัมนะครับ แพ็คละ แปดสิบเก้า บาทนะครับค่าจัดส่ง สี่สิบห้า บาทนะครับผมสนใจสั่งซื้อก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ